ทุกคนเช้าวันอาทิตย์ที่ 18 มิถุนายนครับ 2566 ตอนนี้ก็อีกประมาณ 4 นาทีจะ 8 โมงเช้า เมื่อเช้าก็ตื่นทำงานปกติ ประมาณสัก ตีหนึ่ง ทำงานได้ 2 ชั่วโมงก็หลับไปอีกละตี 3แล้วก็ตื่นมา ประมาณตี 5:30เอาขยะลงมาทิ้งก็เจอน้องโจ้กับคนเก่ง เป็นบุคลากรแห่งคณะวิทยาศาสตร์ตอนนี้กำลังทำ ด็อกเตอร์นะครับ แล้วก็ วิ่งประจำครับน้องโจ้อยู่กีงาม 2นั่งคุยกัน ก็ให้กำลังใจในการเรียน แล้วก็ ถึงแม้น้องโจ้จะมีพื้นฐานทางด้านเกษตร แต่ตอนนี้เป็นบุคลากรอยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์ แล้วก็คุยกันเรื่องของ วิศวะเกษตร ซึ่งก็เป็นเรื่องของ การสร้างเซ็นเซอร์อะไรต่างๆซึ่งหลายคนก็ทำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็จะให้อาจารย์กุ๊กให้ความรู้ น้องโจ้ต่อไป บอกมีอะไรก็ปรึกษาได้เพราะอาจารย์กุ๊กก็อยู่ที่ เทคโนโลยีบังประจำ ก็ โชคดีวันนี้มีน้องวิศวะเกษตรไม่รู้ไปไหนกันนะครับมีเพลง background ให้อาจารย์กุ๊กด้วยชอบอยู่แล้วล่ะครับ ก็ปลีกวิเวกมานั่งอยู่ที่แปลงวิศวะเกษตรก็ขออนุญาต ดร.ติ๊กด้วยแล้วกันนะครับถึงแม้ท่านจะเกษียณไปแล้วแต่พี่ติ๊กเป็นคนที่น่ารัก ก็พูดถึงเรื่องของ น้องโจ้เป็นคนที่ใฝ่หาความรู้ ก็คือเรื่องของ ทำไม LED เปล่งแสงได้นะครับ ซึ่งอาจารย์กุ๊กเองก็ รู้อยู่แล้วว่ามีความรู้พื้นฐานทางด้านฟิสิกส์ ตรีโท แล้วก็วิศวะอิเล็กทรอนิกส์ ลำเบิ่มเลย เครื่องบิน เอมิเรตครับ โอเคกายเขาผ่านไปก่อน ก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับส่วนอาจารย์กุ๊กก็มีหน้าที่ให้ความรู้ก็ได้ไอเดียว่าโอเคเดี๋ยวจะลง ความรู้ทางด้านนี้ให้แล้วก็ว่างๆก็มานั่งคุยกัน ออกแบบไปเลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอก ของเราเนี่ย ที่สมัยเด็กๆเนี่ย อายุสัก10 ขวบ11 ขวบใช่ไหมครับก็คือเรา อยากจะได้ของเล่นเหมือนคนที่มีเงินแต่พอตอนนี้เราโตมาเนี่ยอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเรามีเครื่องไม้เครื่องมือมีห้องแลบนั่นก็คือของเล่นนะครับซึ่งเอาไปใช้งาน ในสังคมนะครับช่วยเหลือประชาชน คนทั่วไปได้ในฐานะพวกเราเป็นนักวิชาการ แล้วก็สมัยนี้เนี่ยความต้องการทางด้านพวกเซ็นเซอร์ทางด้านเครื่องไม้เครื่องมือระบบเนี่ย มากขึ้นเพราะว่าเรา ประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ย เขาสร้างกันออกมาแต่ละวันเนี่ยนะครับอุปกรณ์ใหม่ๆไม่รู้กี่ชิ้นระบบใหม่ๆไม่รู้กี่ชิ้น เพราะฉะนั้นนี่ก็คือให้กำลังใจ น้องเขา แล้วก็ เรื่องของอากาศโดยเฉพาะทางด้านการเกษตรเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะมี greenhouse effect นะครับปรากฏการณ์เรือนกระจก มี climate change ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของอากาศ มีเรื่องของ อะไรอะ เกี่ยวเรื่องของ แผ่นดินไหวอะไรหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งด้านนี้เนี่ย ตอนหลังในประเทศไทยเนี่ยก็คือเริ่มเราทำเป็น mass product ไม่ได้ทำเป็น mass product ก็คือสมัยก่อนนานๆมากแล้วเนี่ย ก็ทำเฉพาะในครัวเรือน กินกันเอามาใช้ดำรงชีวิต แต่ตอนหลังเนี่ย เมื่อมันมี factor มีเทคโนโลยีเข้ามาไหนจะซื้อโทรศัพท์มือถือไหนลูกจะเข้าเรียนอะไรหลายๆอย่างเนี่ยค่าใช้จ่ายสูงขึ้นโดยเฉพาะผลการผลิตที่หลายคนบอกอาจารย์กุ๊กอยู่กับคนทั่วไป แม้กระทั่งอะไรนะ ผักแพงใช่ไหมครับหลายสิ่งหลายอย่างแพงเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำก็คือเป็น mass product แล้ว การที่เราจะใช้แรงงานอย่างเดียวมันไม่ได้เราต้องใช้พวกเครื่องมือทุ่นแรงนะครับเข้ามาช่วยหลายๆอย่าง ครับก็เล็กๆน้อยๆ แล้วค่อยอัดวิดีโอกันต่อต่อไปก็คงจะเป็นภาคภาษาอังกฤษยาวไปเดี๋ยวลง TikTok ไม่ได้เพราะตั้งใจที่จะลง TikTok แล้วก็ YouTube นะครับสำหรับคนที่สนใจ คิดอะไรได้ก็ เดี๋ยวจะพูดต่อตอนนี้อุ่นเครื่องก่อนนะครับตื่นมาอาบน้ำเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวค่อย เข้าแฟลตข้างหน้าเนี่ย รดน้ำต้นไม้ซะหน่อย ครับก็สุขสันต์วันอาทิตย์ครับ ขอให้มีความสุขกันทุกคน สวัสดีครับ